นี่นะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูผักเสี้ยนนะจ๊ะปีนี้ปีนี้จะออกผักเสี้ยนจะออกสาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มีแต่ใบ ปีนี้ผักเสี้ยนออกสาธรรมดาต้องออกเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่จ้ะ อันนี้จะออกสามากเนี่ยจ้ะผักเสี้ยน เยอะเยอะจ้ะ โอ้โหหนอนเบ้อเร่อเลย
ผีเสื้อสิ
หนอนเบ้อเร่อเลยจ้ะ
ระวังเด้อคันเด้อ
หนอนเยอะมากจ้ะหนอน
อุ้ย
ธรรมชาติให้มาที่ไปไปอยู่
อุ้ยไอ้นี่คันไอ้นี่คันหนอนผีเสื้อ
ไปเจอที่พ่อไอ้ลูกกันมันอยู่ตามต้นไม้เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่นี่เน็ตมันไงเมื่อกี้พี่เห็นตัวเบ้อเร่อเลยอยู่ไหนบ้าง
อืม อืม
อันนี้ตัวนี้คัน
อืม
เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่
อืม
ส่วนขบวนสุดท้ายเยอะมากเลย
นี่ไง เยอะมากจ้ะเยอะมากหนอนนะจ๊ะหนอน
ต้องส
หนอนนะจ๊ะที่เห็นน่ะ
รถมารถ หนูนี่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 
อุ้ ยเดี๋ยวจะซูมให้ดู น้ำถึงน่ะเห็นไหมเนี่ยอ่ะ
โอ้มืดของพี่มืด
ใช่ไหม โอ้นี่นี่จ้ะเห็นปะจ๊ะ โอ้หนอนจะหนอนอื
เห็นไหม โอ้ยชัดเลยนะ
ม
อุ้ย
ธรรมชาติให้มาเนี่ย นี่เห็นปะ
อุ้ยนี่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 เตี้ยเตี้ย
นี่เห็นปะ
นี่
จ้ะ เดินป่านะจ๊ะวันนี้อืมพาเลาะพาเลาะหาหนอนอุ
เนี่ยเอ้ยรถ้ด่วนขบวนสุดท้ายเลยก็ยุบก็ยุบ
ย อุ้ยน่ากลัวจ้ะ
<laughs> ไม่ได้น่ากินเลยใช่ไหม
เออจ้ะ จ้ะพี่น้องวันนี้ยายสุพาเลาะป่านะจ๊ะเนาะนี่แหละไปไปเรียบๆข้างๆก่อนนะจ๊ะ ว่าป่า เดินชมวิว
เยอะมากเลยนี่
จ้ะ วันเดินตาคอยตื่น
เข้านี่นะ
อืม นี่จ้ะ
เที่ยงแห้งสวยจังเลย
เดี๋ยวไปดูดอกไม้สวยๆ
ดูดอกไม้ดูก่อน มันมองไม่เห็นเงาเห็ดเลยอุ้ยมีนกพิราบด้วยกลุ่มนึงครอบครัวนึงอุ้ยเยอะเลยมันมากินอะไรน่ะ
นี่จ้ะ
อุ้ยเยอะเลยเป็นฝูงเลยสุด
เขาเอาอาหารมาให้ไง
ไอ้นี่ยานะเนี่ย อันนี้ต้นยา
นี่จ้ะ
มีบางคนเขาเก็บไปกินแต่อันนี้ต้นยานะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
เออ
อันนี้คือต้นยาอุ้ยมีหนอนดำด้วย
โอ้โอ้หนอนดำด้วย
อันนี้ต้นยานะสำหรับคนที่เป็นเป็นเป็นแผลเป็น เป็นแผลเป็นอะไรอะแผลไม่ใช่แผลสดนะแผลที่ไอ้นี่เป็น
อ่ะอ่ะ
แก้ไอ้นี่ยางเหลืองๆมันเนี่ย
โอ้โอ้นี่เป็นต้นยาเหรอ
แผลเป็น เออยามันเป็นแผลเป็นแบบ
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นแผลเป็นเนี่ยนะ
อืมอืมเออเออเออ
เอาทองเหลืองทา
อืมโอ้โหสี สียังกับขมิ้นเนาะ
สีเหลือง ล้างออกยากมากเหมือนกันเนี่ย
อืม เอาไปทาหน้าดีไหม
โอ้โหเหลืองเลยเดินเหลืองเป็น
<laughs>
ไอ้นี่เนี่ยยามันนะ
เอาไปทาหน้าได้ไหมเนี่ย
บางคนเขาเอาไปกินแต่มันไม่ควรกินเขาเป็นยาทา
เออเออ อืมโอ้โห
นะ นี่ยาสำหรับทาแผลใช้แทนคล้ายมันคล้ายๆเนี่ย
พี่
บ้านเราก็ชู เมื่อกี้ที่จะให้
นี่เลยจ้ะเดินป่านะจ๊ะอืม
ดู นู่นนู่นนู่น โอ้นั่นทั้งฝูงเลยมันลงมากินอะไรไม่รู้
นก สงสัยจะมีคนมาแอบให้อาหารจ้ะที่มองเห็นเห็นน่ะ
เป็นฝูงเลยนู่นน่ะ
มองเห็นปะเนี่ยอ่า
แสดงหรือมันมีหนอน
มันก็หนอนธรรมดาอยู่แล้วแหละเออบ่เข้าไปใกล้จะนกพิราบมันหลายหลายเพราะว่าเดี๋ยวมันบินหนีจ้ะ
เออ มันมีหนอนเขาก็มาแล้วนี่
นี่เลยจ้ะ
เดิน มองไม่เห็นโอ้เป็นฝูงเลย
โอ้ไปละเออ
นะเราคุยกินหนอนมา
จ้ะ กินอะไรหนอนนั่นแหละเมื่อกี้ผ่านมายังมีหนอนเยอะแยะไปหมด
นี่มาดูเห็ดมาดูเห็ดไข่เจียวกำลังออก
จ้ะเดี๋ยวไปดูเห็ดไข่เจียวจ้ะพี่น้อง
เห็ดไข่เจียวหรือเขาเรียกว่าเห็ดไก่
โอเค ไหนละที่เห็ดไข่เจียวโอ
เห็ดไข่เจียวพี่เป็นคนที่คนตั้งว่าชื่อว่าเห็ดไข่เจียวเพราะเหมือนเห็ดไข่เจียวแต่มันชื่อเห็ด
้กำลังออกเลย กำลังออกเลยตอนนี้ต้องเอาไว้สักพักนึงมันใหญ่กันไหม
ไม่ไม่ เก็บเลย
เก็บเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เก็บเลย
มันมองไม่เห็นเนี่ยเห็ดไข่เจียวนะ
เห็ดไข่เจียวหรือเห็ดไก่ฟ้า เพราะเนื้อเหมือนเนื้อไก่อุ้ยนี่กำลังนิ่มอร่อยเลย
อ่ะ โอ้โอ้โหน่ะ ได้ไหม
ไม่ได้เอามีดมาเราก็ต้องดึงอย่างนี้แหละ
อ่ะ
นี่ดูสิ
รู้ก็โอเค
เหมือนทุเรียนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็น
มันปู เห็นไหม
โอเค โอเคโอ้โห
มันพูทุเรียนไหม
อืมอืม
สีสันเห็ดไข่เจียว
เดี๋ยว
แกงเอาไป อ่อนๆอย่างเงี้ยกำลังแกงจืดอร่อยเลยแกงจืดเหมือนเต้าหู้อ่อนเต้าหู้ไข่ดูสิกินเดี๋ยวเอาถุงก่อนอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเอาถุงมาป่ะเอาไปกินแกงกินอ่ะ
เอามาเอามาอยู่
เอาไป
อืมโอ้โหสวยโห
สวยมาก
สวยมากสวยมากอืม
เหมือนทุเรียนเลย กำลังแกงจืดเลยเนี่ย
เออใช่อืม
เอากำลังเอาไปแกงจืดเลย แล้วไม่ค่อยสกปรกมากด้วยเพราะมันยังไม่ติดขี้ดิ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวเอาถุงมาใส่จ้ะถุงมาใส่
ขี้ไม้
จ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามยายสุดหน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ